帰ったらシュワシュワで乾杯しましょう。
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมปรักนะแล้วก็ขออภัยในคลิปก่อนด้วยนะครับที่เสียงพากย์หรือเสียงพูดไม่ค่อยดีนะครับคือผมพยายามแล้วนะ
カズマさんったら超ウケるんですけど。
<laughs> เอาละฮะในคลิปนี้ผมก็จะมาแก้ตัวนะครับและในคลิปนี้ครับผมติดปัญหานะครับก็คือ
パーティー編成でメインと
ในด่านผจญภัยนะครับผมไม่สามารถไปต่อได้แล้วฮะ
討伐イベントが開催中。
ซึ่งในด่านผจญภัยตอนนี้ผมติดอยู่ที่ด่าน
メインクエストでは装備品クラウンを3つ取得すると
4/17 ครับเล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่านนะฮะ
スキップチケットが使えるようになりますよ。
ก็เลยจะมาทำการสุ่มตัวหาตัวเก่งๆนะครับเพื่อมาผ่านด่านนี้ให้ได้ครับ ซึ่งเป้าหมายในครั้งแรกของผมนะครับ
装備を作るのか？
ผมจะมาผลิตมีดให้กับเมลิซ่าของผมนั่นเองครับก็คือมีดตัวนี้
強化で鍛えることもできるぞ。
มีดตัวนี้นะครับผมต้องผ่านไปที่ด่าน 4-19 นะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ 4/19 เช่นกันครับก็คือถ้าผมเล่นผ่านด่าน 4/19 ใช่ไหมแบบ3ดาวนะก็จะเล่นรัวๆจนได้มีดนี้เลยครับ แต่ประเด็นคือเล่นไม่ผ่านนั่นเองฮะก็เลยจะมาสุ่มตัวกัน ซึ่งเพชรในตอนนี้ที่ผมมีนะครับมีอยู่
私はララティーナって名前可愛いと思うの。
19,000 ครับ แล้วก็ไปสุ่มหาตัวดีๆแจ่มๆกันเลยฮะขอได้ตัวลุ้งสักตัวก็ยังดีไป
だから自信を持って。冒険の軌跡をご覧になりますか？
สุ่มกันเลย โอเค ก็จะมีอยู่3ตู้ด้วยกันนะครับ ตู้แรกก็จะเป็นตู้ของเมลิซ่านะครับเป็นชุดว่ายน้ำ ก็จะมีเมลิซ่านะครับกับ อ๋อมีเมลิซ่าตัวเดียวเลยเหรอแต่เป็นธาตุไฟนะครับ EX ธาตุไฟนะแต่ตัวที่ผมมีจะเป็นธาตุมืดนะครับ ก็คือข้ามตู้นี้ไปแล้วกันเพราะเป็นตัวซ้ำ <laughs> อันนี้ลิน ก็จะมีโอกาสได้ลินด้วยนะครับ ซัมเมอร์ล่ะ เดี๋ยวนะผมดูตัวที่มันสุ่มได้มีโอกาสสุ่มได้ในตู้นี้ยังไงอะ โอเคครับ คือตู้นี้ อ๋อแล้วตู้นี้กับตู้นี้แตกต่างกันยังไงเนี่ย มา11 day 11 วันอันนี้เหลืออยู่6วัน ผมควรจะสุ่มตู้ไหนดีแล้วซัมเมอร์ P2 นี่ล่ะ ซัมเมอร์ P2 ก็เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันเอ้ามีแต่ชุดว่ายน้ำทีนี้แต่เป็น Darkness กับ มัน คนนี้ผมจำได้ครับว่าเป็นน้องของเมงูมินนะแต่ ชื่อมันอะไรวะ งุนงุน <laughs> แต่เป็น3ดาวนะครับโอเคผมต้องการ4ดาวฮะ ก็ตู้ Darkness ก็จะผ่านไปก่อนครับ ก็จะมาเหลืออีก2ตู้นะครับอันนี้คือซัมเมอร์อันนี้คือซัมเมอร์ P2 งั้นผมจะไปหา4ดาวตู้นี้แล้วกันครับไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีนะ โอเคครับมีอยู่ 3,000 สุ่มได้6ครั้ง ผมจะสุ่มตู้นี้3รอบแล้วก็จะไปสุ่มตู้ซัมเมอร์อีก3รอบครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไง Let's go เอาฮะ โป๊ะครับ ต้องใช้เงินเติมครับ <laughs> ต้องใช้เงินเติมครับ โอเค แม่งเอ้ย โอเค ผมมาตู้นี้ก็ได้ โอ้โห เสียดายว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือตู้ธรรมดาใช่ไหม แต่ต้องใช้เงินเติมเหมือนกันนะ และนี่ล่ะ พรีเมียม อันนี้สุ่มได้ครับ ตัวนี้สุ่มได้นะ แต่ก็จะเป็นตัวธรรมดาครับ ที่ไม่ใช่แฟชั่นชุดว่ายน้ำนะ ครับ ก็จะมี Darkness กับ Aqua นะครับ แต่ผมจะไป Summer เป็นกิจกรรมของช่วงนี้ครับ ก็ต้องเปิดไปเลย ไป งั้นเปิดตู้นี้ให้หมดเลยแล้วกันครับ 19,000 เพชร ไปที่โลแรกครับ ไป มา โอเค มาครับมาที่ห้อง
冒険があなたを待っていますよ。
กิวผจญภัยครับ ไปดูที่ป้ายรางวัลกันเลย ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ง่ายอ่ะเฮ้ยได้เลยเหรอ
里の紹介記事。
เฮ้ย
いずれは
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ได้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวว่าเกมนี้มันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ เฮ้ย
いずれは
โอ้โห ได้ตัวซ้ำเยอะมาก
ミーヤは
เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตัวลุง
ライバルに
มาครับ ตัวทอง
紅魔族英雄伝、鋭意執筆中だよ。
อันนี้เป็น อาจารย์ของเมงูมิน หรือว่าเป็นแม่กันแน่ครับ อันนี้จำไม่ได้นะ
回復も
มาแล้วครับ
KonoSuba。
อะไร อะไร
なん
เฮ้ย
て可愛らしい。あなたこそ理想のロリコです。
อ๋อ คุ้นๆ ตัวนี้คุ้นมากฮะ ไม่รู้โหดหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูธาตุนะครับ แล้วก็ไปดูอาวุธที่ใช้นะครับ ไป โอเคกัน ออกมาก่อนนะครับ ขอไปดูอาวุธก่อนครับ
KonoSuba。
ว่าเป็นธาตุอะไรใช้อาวุธอะไรนะ ก็มาดูที่ทีมครับ
さて、
แล้วก็ character ครับ
一息。
ตัวที่เราสุ่มได้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร แม่ชีใช่ไหมครับ ตัวนี้หรือเปล่า
エリス教の邪教徒たちには
โอเค ผมมาเข้าอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ちょっとした
เดี๋ยวมา
さて。
ปาร์ตี้ แล้วก็ กดนี่ ผมกดถูกวะเนี่ย กดนี่
お姉さんが邪悪なエリス教徒から守ってあげます。
จะใช้เป็นคาถานะครับ เป็นสายฮิลเหมือนกันนะ แต่นี่มันมีรูปคู่กับเมงูมินด้วยนะครับ ถ้าผมเอาไปยืนคู่กับเมงูมินมันจะโหดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมได้ตัวม่วง มา2ตัวนะครับ ที่เป็นตัวฮิล ซึ่งผมว่าไม่น่าจำเป็นขนาดนั้นนะ ตัวฮิล2ตัวเนี่ย ฮะ อ๋อ บวกเปอร์เซ็นต์ธาตุแสงนะครับ 3% นะครับผม เมื่อใช้ตัวนี้นะครับ โอเค เอาเป็นว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเข้ากับทีมผมเท่าไหร่ครับทีมผมต้องการตัว damage จ๋าๆนะครับเพราะผมมี น้องคนนี้แล้วครับซึ่งเป็นตัว heal หลักของทีมผมนะครับก็คือมี
歌って踊れる。
skill heal ถึง2อันเลย
握手会ってもしかして
เอาเป็นว่าไปสุ่มกันต่อครับผมไป
男の人と握手するんですか？
ซัมเมอร์ ไป มา มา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 
パーティーメンバーの募集はあちらです。
เปิดมาแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดมาแล้วยังไงขอตัว damage ตัว damage ตัว damage damage แบบปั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 บโอ้โห แสบตาเลยสีทอง3 อันให้ตายเถอะ
狙った財宝は
นะครับไปกันเร็วๆเลยฮะ
武術やり。
ソードマス。シュワシュワで。
Darkness โอเค นี่น่าจะเป็นตัวทองแล้วมั้งครับ
迷える魂。
โอเคครับตัวทองตัวที่1 Darkness นะครับตัวซ้ำโอเคไม่เป็นไร
遠慮するな。私。
Darkness ไม่ใช่ใบทองตัวที่ 2
これとっても美味しいんです。消えちゃう、消えちゃう。
เฮ้ย วิทนะครับโอเค ก็ไม่แย่ครับตัวทอง3ตัวนะใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็เป็นตัวนิวเยอะ ตัวนิว5ตัวเลยนะครับโอเค ผมไปกดอีกรัวๆเลยฮะเหลืออีก4ครั้งนะครับผมไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้โหอย่างเกลือ <laughs> เกลือเกินโอ้ยเราก็ลุ้นอยู่
おいおい。
โอ้เศร้าเลยว่ะโอ้แซดอะ
お兄様の今日はところもっとみやし。
โอ้โหจบแล้ว
チンピラ。
เป็นไร
冬将軍に遭遇したら黙って土下座してやり過ごすんだ。
เป็นคาซุมะตอน เมืองหิมะนะครับ ตอนสู้กับไอ้ปีศาจหิมะหรือเปล่า แสดงว่าตัวละครของเราเนี่ยจะมีการ์ดอยู่หลายอย่างหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นธาตุมืดนะ
冬将軍に遭
ดูแล้วกดนี้แม่งเกลือว่ะออกมาก่อนนะกัน ออกมาสูดอากาศสักนิดนึงครับ
KonoSuba。
ที่ผมอยากได้นะครับก็จะเป็นลินจังนะ นี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย ผมต้องทำยังไงอะ <laughs> เอาไป combo กับ ไป combo กับ ชื่ออะไรนะเมลิซ่าเหรอ ไปครับเหลืออีก3รอบไปกันครับ มาจะได้ตัวอะไร
ようこそ冒険者ギルドへ。
ขออะไรที่มันแบกด่านได้กับตอนเนี้ยมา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 โอ้
武術よりも魔法が得意だ。
โอเค อุ้ย อันนี้ดีครับ ในการสีทองอันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ
いろいろ教え。
ถือว่าดี ถือว่าดี จะได้เอาไปใส่คู่กับเมลิซ่าตัวหลักนะครับ จะได้เพิ่มพลังให้
KonoSuba。
เมลิซ่าทีมหลักของเราเก่งขึ้นนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ เหลือ2โล ไปกันแบบเร็วๆเลยครับ ถ้าไม่มีตัวม่วงกดข้ามเลย เฮ้ เหนื่อยใจจริงๆมาครับ
冒険があなたを待っていますよ。
จะมาไหม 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 ปับปุ้ย สีทองมาเร็ว อุ้ย สีม่วง อุ้ย สีม่วงตก สีม่วงตก สีม่วงตก
クルセイダーとして己の使命を全うしよう。
โอ้โห
女神様、僕ですよ。
เอ้ย มาดิ สีม่วง2 ตัว
今日も今日はところてん。こんな寒さ、
อุ้ย เมงูมินร่างนี้น่ารักมาก
爆裂魔法で吹き飛ばしてあげます。
น่าใช้จังเลย
KonoSuba、
อะไร เฮ้ย
うまいもん食う前の運動だ。
อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นนักดาบเหรอ นักดาบหรืออะไรอ่ะ เอาเขาอะไรฟาดอ่ะ <laughs> ไปดูตัวม่วงอีกตัวนึงครับ
近寄ると痛い
โอเคเป็นไร
目に遭いますよ。
มามา มา มาครับ มา ตัวอะไรขอดูตัวเท่ๆ
KonoSuba、せっかく海に来たんだもの。
เฮ้ย เฮ้ยซัมเมอร์ เฮ้ย
思いっきり遊ばないともったいないわよね。
ลิน ลิน ไอ้สัส ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ลิน เฮ้ย
たまには。
สคริปต์เลย ว้าว โอ้โห สุดยอด โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้โห เฮ้ย ได้ตัวหน้าตู้ว่ะ ทุกคน ผมได้ตัวหน้าตู้ว่ะ เฮ้ย ดีใจว่ะ นี่น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮีย ออกมาสูดอากาศนี่มันดีจริงๆนะ เดี๋ยวผมไปเดินรอบบ้านสัก3รอบดีไหม ค่อยกลับมากด โอเคปะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเดินออกนอกบ้านก่อน มา เหลือโลสุดท้าย เชี่ย ได้ตัวที่หวังไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ก็เปิดเล่นๆไป <sighs> มายังไงเนาะลิน เนี่ย ตัวหน้าตู้ว่ะ แต่ที่จะดีกว่านี้ ขออีกสักตัวครับ <laughs> โลภมากไปปะเนี่ย เรายังไม่มีเมลิซ่าร่าง แพทซัมเมอร์เลยนะครับ อยากได้ไง อันนี้เป็นธาตุลมนะครับ อันนี้เป็นธาตุไฟนะครับ เมลิซ่าตัวนี้ ไป โลสุดท้าย แค่นี้เราก็คุ้มแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า แต่ผมความรู้สึกผมมันเติมเต็มในหัวใจผมมากนะฮะตอนนี้
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มา ยังไงก็ได้ มาเลย มา ชิวๆครับ ชิวๆเลย ชิวๆครับ ชิวๆ ชิวๆครับ ได้ตัวใหม่ 2 3 4 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดทีมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนจัดทีมเสร็จเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จัดทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมเสียได้อยู่อย่างหนึ่งครับ ลินร่าง summer นะครับ มันต้อง combo คู่กับเอลิซ่านะครับ ร่าง summer เหมือนกันนะครับ ถึงจะเก่ง แต่ตอนนี้ผมไม่มีเอลิซ่านะครับ แต่ก่อนมันจะหมดวันนะครับ นี่ เหลืออีก 11ไม่ใช่ตัวนี้ เหลืออีก 6 วันนะครับ เดี๋ยววันสุดท้ายผมจะมาเปิดอีกที และผมก็จะดองเพชรไว้เปิดให้ทุกคนดูครับว่าผมจะได้เอลิซ่าร่าง summer หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามแล้วก็กด Subscribe ติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมภารกิจแรกครับต้องไปด่าน
討伐イベントが開始。クラウンを3 つ取得すると、メインクエストでは
19 ให้ได้ครับ มา
装備品の素材が手に入ります。推奨属
17 มา จะไปดู skill ของลินตัวใหม่ครับว่าลินตัวใหม่จะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งเกมนี้ครับผมบอกเลยว่าใครที่มือไม่เร็วนะครับ
KonoSuba。
กด auto เลยครับ
皆さんが一緒なら大丈
<laughs> ก็คือถ้าคุณไม่กดโจมตี
夫です。
私の美貌に見とれてた。
นะครับ เขาเรียกว่าอะไร cooldown โจมตีนะครับ มันก็จะให้ศัตรูนั้นตีเราก่อนได้ครับ คือศัตรูก็จะตีเราเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
お仕置きよ。
ถ้าเราไม่กดโจมตีนะ คือถ้าใครมือไม่เร็วนะครับ ปล่อยให้ auto เลยฮะ
僕は力になれたでしょうか。
<laughs> ไปครับ เอลซ่าตีครับ
これで終わりにしましょう。
นี่ครับลินโอ้โหตีดอกละ
やめてください。
1,000 นะครับ แรงจัดจัดโอ้โหแรงกว่าเอลิซ่าอีกนะ
はあ、
นี่ไงโอ้โหแรงมากครับ
授業料
เดี๋ยวรอหากระทา
高くついた。
เดี๋ยวรอค่ะทุยเดี๋ยวรอหากระทาให้ลินใส่นะครับจะแรง
男の人は僕から離れ。
ミッドナイトエッジ。
กว่านี้ครับเอาละครับเอลิซ่าใช้ท่าไม้ตายครับโอ้โห 3,000
こんなのはどう？
นี่โอ้โห
魔力は十分だよ。ミーヤの力を見たか。
สุดยอด โหเก่งขึ้นแบบทันตาเห็น <laughs> ไปครับเน็กกันต่อ ต่อไปครับ 4/18 ฮะ
この
มา ตอนนี้ยังไม่เห็นท่าไม้ตายของลินเลยนะ
推奨属性のスキルを持つメンバー。
ผมว่าน่าจะเห็นได้ ผมว่าน่าจะได้เห็นตอนด่าน 19 นี่นะครับ ไปฮะ ลินจัง โชว์ประสิทธิภาพหน่อยว่าเราเก่งขึ้นขนาดไหน
あ、大丈夫でしょうか。
นี่ skill หมู่ไปทีนึง
きついのお見舞いするよ。
ลิน โอ้โห ตี single damage ก็ 1,000 แรงมากๆครับ เอาละตัว heal ของผม ผมลืมชื่อน้องนะ ขออภัยด้วย ตีไปครับ สบายๆ ชิวๆครับตอนนี้
授業料高くついたわね。
やめてください。
Fireball ครับ โอเค
はあ、
ตีครับ โชว์ อุ้ย โหอุ้ย โดนแรงมากครับโอเค
はあ、
ฮิวก่อน
ご褒美をあげるわ。
ฟันครับ 1,200 อุ้ย มัน debuff เรานะครับ ลดเกราะเรานะครับผม
ご褒美をあげるわ。
โอเค
僕、
ใครตีก่อน เราตีก่อนครับเรียบร้อยครับ
頑張ります。
ไปเจอที่ด่านบอสกันเลยฮะ
砂浜で遊ぶのもいい
ね。私一人で十分こっちはミッドナイトエッジ。
มาเจ้าพวกทาสทั้งหลาย เอาละครับ เอลิซ่าของเรา ulti ไปแล้วครับ 2,800 เน้นๆครับ ตอนนี้ลินจะได้ ulti โชว์แล้วฮะ
くたばりなさい。
รอดูกันได้นะครับว่า ulti ลินจะเป็นยังไง
私だやるときはやるんだから。
โอ้โห ulti หมู่ด้วยทุกคน เชี่ยยังโหด แต่ผมดู damage ไม่ทัน
勝利の踊りを見てください。
นะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นสายฟ้าหรือเปล่าวะ สายฟ้าหรือลมวะ แม่มองไม่ทันจริงครับ ต้องไปดูอีกรอบหนึ่งฮะ แต่รอบนี้ผมจะเอาน้องๆที่ผมเปิดได้มาเล่นกันครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ 3ดาวหรือเปล่านะแต่จะลองดูครับ
水晶属性のスキルを持つメン
มา อันนี้ก็จะสลับที่เลยครับ เอาน้องเหมียวมานะครับ โอเค
野菜よりも肉
จากนั้นตัวนี้ก็บาปหลวงมาเลยครับ
を食わせろ。
โอเค
ここだけの話ですが、
ไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับ ตัวที่เพิ่งเปิดได้
アクシズ教団の洗剤は飲めます。
ไปดูกัน
KonoSuba。
変な目で見ないでよ。
มาครับน้องเหมียว ถือตีศูนย์ของ
水のお見舞いするよ。
โพไซดอนครับกว่าจะคิดชื่อออกโหตีแรงมากครับเมื่อกี้ 1,100 นะ
今助けてやるからな。
โอ้โหแล้วก็มี buff เกาะด้วยครับนี่โหดมากตัวนี้
ドアは吹かせてやるわ。
よ、
โอ้ยตีไม่เข้าเลยนะโห buff เกาะแรงมากครับ
これが囚人の力だ。
เอ้ยไม่ใช่แรงมากถึกมากโอเค
頑張ったぞ。
ไปกันต่อครับ
肉食わしてくれ。
ลินตี700โบชีทุยน้องชีตีโอเคครับน้องเหมียวตีครับ
やあ。
อุ้ยไหวปะเนี่ย
アクシズ教競技、
ฮิว
はい。
โหฮิว600นะครับถือว่าแรงใช้ได้ครับ
ええい。
จิ้ม 1,200 ไฟบอล900ตีอีก400
これで終わりにしましょう。
食べちゃなまらやる気だ。
ตีอีก 500ไฟบอลอีก 1,000 โอเคครับไปเจอกันด่านบอสฮะ
魔力は十分だ。頑張ったぞ。肉食わしてく。
มา
早く。
โชว์พลัง ulti มาแล้วครับ ulti ของน้องชีเราโอ้โหนี่กองทัพอะไรสักอย่างมาครับโดนไปตัวละ 1,200แล้วน้องเหมียวก็
なまら気合い入れるよ。
ulti ต่อมาครับปาหินไปโดนคนละ
ブレード・オブ・
1,500จากนั้นลินครับก็ใช้
ウィンド。
skill ลมนะครับ 4,000 แค่ลินโหดมาก ตายเถอะลินโหดจัด
ミーヤの力を見たか。
โอ้โห ลินโหดมากครับคุ้มค่าที่เปิดในรอบนี้ครับแล้วก็จะไปเปิดหาเอลิซาตู้ตัวหน้าตู้นะครับอีกคลิปหนึ่งก็ใครที่อยากติดตามนะครับว่าผมจะได้เอ
KonoSuba。
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編
ลิซา หรือเปล่านะครับฝากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันไว้นะครับผม
新しいストーリー。
เอาละครับเป้าหมายในคลิปนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
私もリオたちみたいに踊り。